เวลคัมทู สถิติศาสตร์ ความหมายของสถิติศาสตร์ สถิติศาสตร์ หมายถึง วิชาที่ว่าด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปผลจากข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาตอบคำถาม อภิปรายปรากฏการณ์หรือประเด็นที่สนใจ
คำสำคัญในสถิติศาสตร์ ประชากร หมายถึง กลุ่มของหน่วยทั้งหมดในเรื่องที่สนใจศึกษา หน่วยในที่นี้อาจเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของ ตัวอย่าง หมายถึง กลุ่มย่อยของประชากรที่ถูกเลือกมาเป็นตัวแทนของประชากร โดยทั่วไปมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ตัวอย่างในการสรุปผลเกี่ยวกับลักษณะของประชากรที่สนใจ ตัวอย่างเช่น ถ้ากำหนดให้ประชากรคือผู้ป่วยโรคเบาหวานในประเทศไทยใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาจกำหนดตัวอย่างได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้ป่วยโรคเบาหวานในประเทศไทยใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สุ่มตัวอย่างมาจำนวน หนึ่งหมื่น คน สอง ผู้ป่วยโรคเบาหวานในภาคกลางของประเทศไทยใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ตัวแปร หมายถึง ลักษณะบางประการของประชากรหรือตัวอย่างที่สนใจศึกษา ข้อมูล หมายถึง ข้อความจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่สามารถใช้ในการสรุปผลในเรื่องที่สนใจศึกษา อาจเป็นได้ทั้งตัวเลขหรือไม่ใช่ตัวเลข หรืออาจหมายถึงค่าของตัวแปรที่สนใจศึกษา พารามิเตอร์ หมายถึง ค่าที่แสดงลักษณะของประชากร ซึ่งเป็นค่าคงตัวที่คำนวณหรือประมวลจากข้อมูลทั้งหมดของประชากร ค่าสถิติ เป็นค่าคงตัวที่พิจารณาข้อมูลตัวอย่างโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออธิบายลักษณะของตัวอย่าง หรือเพื่อประเมินค่าของพารามิเตอร์และนำไปใช้ในของประชากร ตัวอย่าง จากการสำรวจเกี่ยวกับอาชีพในฝันของนักเรียนในยุคดิจิทัลของจังหวัดหนึ่ง โดยสำรวจจากนักเรียนที่มีอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี ที่เลือกมาจากทุกโรงเรียนในจังหวัด รวมทั้งสิ้น สามร้อย คน พบว่าอาชีพในฝันของนักเรียนในยุคดิจิทัล ห้าอันดับแรก ได้แก่ อันดับที่หนึ่ง อาชีพธุรกิจส่วนตัว ร้อยละ สามสิบห้า อันดับที่สอง อาชีพครู ร้อยละ ยี่สิบสอง อันดับที่สาม อาชีพรับราชการ ร้อยละ สิบเจ็ด อันดับที่สี่ อาชีพแพทย์ ร้อยละ สิบสอง และอันดับที่ห้า อาชีพวิศวกร ร้อยละ เจ็ด จงระบุว่าประชากร ตัวอย่าง ตัวแปร ข้อมูล และค่าสถิติของการสำรวจนี้คืออะไร วิธีทำ ประชากร คือนักเรียนทุกคนในจังหวัดนี้ ตัวอย่าง คือนักเรียนที่มีอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี ที่เลือกมาจากทุกโรงเรียนในจังหวัดนี้ จำนวน สามร้อย คน ตัวแปร คืออาชีพในฝันของนักเรียนในยุคดิจิทัล ข้อมูล คืออาชีพในฝันของนักเรียนในยุคดิจิทัลแต่ละคนที่รวบรวมมา ค่าสถิติ คือร้อยละของนักเรียนที่เลือกอาชีพในฝันในยุคดิจิทัลห้าอันดับแรก
ประเภทของข้อมูล ข้อมูลที่จะนำมาศึกษาสามารถแบ่งได้หลายประเภทที่สำคัญมีดังนี้ หนึ่ง การแบ่งประเภทข้อมูลตามแหล่งที่มาของข้อมูล จึงแบ่งข้อมูลออกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อมูลปฐมภูมิ คือข้อมูลที่ผู้ใช้ดำเนินการข้อมูลปฐมภูมิ คือข้อมูลที่ผู้ใช้ดำเนินการเก็บรวบรวมจากเจ้าของข้อมูลหรือต้นกำเนิดของข้อมูล ข้อมูลทุติยภูมิ คือข้อมูลที่ผู้ใช้ไม่ได้ในการเก็บรวบรวมจากเจ้าของข้อมูลหรือต้นกำเนิดของข้อมูลโดยตรง แต่ใช้ข้อมูลที่บุคคลหรือหน่วยงานอื่นเก็บรวบรวมมา ซึ่งส่วนใหญ่มักได้ข้อมูลที่เก็บรวบรวมโดยภาครัฐ ซึ่งเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลตามภารกิจของหน่วยงาน
สอง การแบ่งข้อมูลประเภทตามระยะเวลาที่จัดเก็บ จึงแบ่งข้อมูลเป็นสองประเภทดังนี้ สองจุดหนึ่ง ข้อมูลอนุกรมเวลา คือชุดข้อมูลที่เกิดขึ้นและจัดเก็บตามลำดับเวลาต่อเนื่องกันไปตลอดช่วงช่วงหนึ่ง สองจุดสอง ข้อมูลตัดขวาง คือข้อมูลที่บอกสถานะหรือสภาพของสิ่งที่สนใจ ณ จุดหนึ่งของเวลา สาม การแบ่งประเภทข้อมูลตามลักษณะของข้อมูล จึงแบ่งข้อมูลออกเป็นสองประเภทดังนี้ สามจุดหนึ่ง ข้อมูลเชิงปริมาณ คือข้อมูลที่ได้จากการวัดหรือการนับค่าโดยแสดงเป็นตัวเลขหรือปริมาณที่สามารถนำไปบวกลบคูณและหารและเปรียบเทียบกันได้ สามจุดสอง ข้อมูลเชิงคุณภาพ คือข้อมูลที่แสดงลักษณะ ประเภท สมบัติในเชิงคุณภาพ และอื่น ๆ ที่ไม่สามารถวัดค่าเป็นตัวเลขที่นำมาบวกลบคูณหารกันได้
สถิติเชิงพรรณนา การวิเคราะห์ข้อมูลที่สรุปสาระสำคัญของข้อมูลชุดหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพหรือเชิงปริมาณ เพื่ออธิบายลักษณะหรือสภาพของข้อมูลว่าเป็นอย่างไร ข้อมูลเชิงคุณภาพจะใช้นำเสนอด้วยตารางความถี่ แผนภูมิแท่ง ฐานนิยม และอื่น ๆ ข้อมูลเชิงปริมาณจะใช้นำเสนอด้วยฮิสโตแกรม แผนภูมิภาพกล่อง ค่าต่ำสุด ค่าสูงสุด ค่าเฉลี่ย และอื่น ๆ
สถิติศาสตร์เชิงอนุมานคือการวิเคราะห์ข้อมูลที่ใช้ทฤษฎีที่เกี่ยวกับความน่าจะเป็นในการหาข้อสรุปเกี่ยวกับลักษณะของประชากรโดยใช้ข้อมูลจากตัวอย่างที่ได้จากประชากรนั้น